สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อีหล่าสิมากินมาม่า เพราะอีหล่ามักกินมาม่าแรง อีหล่าเลยบอกแม่สามีว่า ต้มมาม่าให้หนูแหน่ เอาแซ่บแซ่บเด้อ เพิ่นเลยจัดมาให้ เพิ่นว่าตามใจอีหล่า เพิ่นกำลังหัดเว้าว่าตามใจอีหล่านี่ ก็ โอเค ฝากติดตามช่อง YouTube อีหล่าแหน่เด้อ เพิ่งแต่หัด เพี้ย แซ่บแซ่บอีกแล้ว เริ่มกินกันเลยจ้า แซ่บแซ่บนำกันเด้อ เตรียมน้ำเตรียมน้ำ อาหารบ้านบ้าน อุ๊ย อันนี้มันส่งตรงมาจาก อ๋อ อันนี้อาหาร อาหารญี่ปุ่นหรือเกาหลี เพี้ย มี มีอันนี้นำเดะ มีผัก ผักน้อยน้อยแต่มีอันนี้ ใส่ไข่ ใส่ไข่ นี่ โคเล่ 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 อืม แซ่บแซ่บนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้อ ร้อน ร้อนร้อน อืม ร้อน กินร้อนร้อนแหละแซ่บ มาเด้อมากินนำกันไผมักกินมาม่า มาม่านี่มันก็เฮ็ดได้หลายอย่างเหมือนกันได๋พ่อแม่พี่น้อง มีทั้งต้ม ผัด มี เดี๋ยวนี้มียำ มีฮอดตำมาม่าเนาะ โอ้ ควันออก เห็นควันบ่ หุยหุย แซ่บแซ่บนำกันเด้อ มาเด้อ อืม อืม ซดน้ำก่อน โอ้ย มีแรง ผักกาดขาว อืม ร้อน ฮ้อนเนาะอากาศไหม ฮ้อนเอา อืมคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ เน้นๆเน้นๆ อุ้ย อืม อืม เดี๋ยวสู้ๆ ฮ้อนแฮง กินคำใหญ่ๆมันสะใจแฮง แต่มันฮ้อนไหมพ่อแม่พี่น้อง เพีย ยัดเข้าไป อืม แซ่บ โอ้ยมีแห้ง มีแห้งเลย อืม ว่ามาถึงด้วย เอ้ยนึกแสบถึงแล้ว โอ้ยจมูกสิไหล เบิ่งอีหล่าสิเฮ็ด คำใหญ่ๆเทื่อเดียวให้เบิ่ง อู้ เบิ่งเบิ่งใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ ใหญ่แฮงเลยนี่เบิ่ง ฮ้อนนำ อีหล่ามักกินเร็วแต่แต่ก็อิ่มเร็ว ยัดเข้าไป ฮ้อนฮ้อน อืม คำเดียว จื้อ จื้อบ่จื้อ เป็นน้ำร้อนๆ อืม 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 ขออีก ขออีก อืม มีแฮง สิสู้หาย เอาเสียเอา มื้อนี้อีหล่าก็พอส่ำนี้เด้อ เพราะมันหมดแล้ว ฝากติดตามช่องตามใจอีหล่าให้อีหล่าแหน่เด้อ กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ ให้อีหล่าแหน่เด้อ อย่าลืมกดติดตามให้อีหล่านำเด้อ อีหล่าเพิ่งหัด บ๊ายบาย